สวัสดีครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมเมื่อหกปีก่อน เออหลังจากที่เราได้รู้ไปแล้วนะครับว่าไฟฟ้ามันคืออะไรนะครับ ก็คือเอ่ออิเล็กตรอนนะครับที่วิ่งไปตามสายไฟนะครับ อ่าแล้วก็จะมีเรื่องแอมป์เรื่องโวลต์นะครับ แอมป์ก็คือปริมาณไฟฟ้านะครับ ส่วนโวลต์ก็คือความเร็วในการวิ่งของไฟฟ้านะครับ ต่อไปก็ เรามาทำความรู้จัก ไฟฟ้ากระแสตรงและก็กระแสสลับนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าไฟฟ้า AC กับไฟฟ้า DC นะครับ ว่ามันคืออะไร ไฟฟ้า DC นะครับ ก็คือไฟฟ้ากระแสตรง ไฟฟ้ากระแสตรงนี่คือมันก็จะวิ่งตรงตลอดนะครับ เราก็จะเห็นส่วนมากไฟฟ้ากระแสตรงก็จะมีสองเส้นนะครับ ก็คือมีสีแดงกับสีดำ สีแดงก็คือไฟบวกนะครับ ก็จะวิ่งห้าโวลต์ตลอดนะครับ ส่วนสีดำก็จะเป็นกาวนะครับ กาวเป็น ให้ไฟมันวิ่ง กลับมานะครับ ก็คือมันจะอิเล็กตรอนมันจะวิ่งไปแล้วก็จะต้องมีเส้นทางให้มันวิ่งกลับมานะครับ ก็คือวิ่งกลับมาทางกาวนะครับ ส่วนไฟฟ้า เอ่อ AC ก็คือไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ การวิ่งของมันก็คือมันจะวิ่งบวกอย่างนี้นะครับ บวกแล้วก็ แล้วก็ ลงมาลบนะครับ ลบก็คือมันจะดึงกลับนะครับ ก็คือมันจะเหมือนมันผลักออกไปนะครับ ผลักออกไปแล้วมันก็ดึงกลับมาอะไรประมาณนี้ครับ เป็นคลื่น เป็นรูปคลื่น สมมติ ไฟฟ้ากำลังวิ่งไปอย่างนี้นะครับ ฟืบ แล้วพอมันลงมาลบนะครับ มันก็ดึงกลับมา ดึงอิเล็กตรอนกลับมานะครับ แล้วก็ผลักขึ้นไปใหม่ แล้วก็ดึงกลับมาแบบนี้ครับ ผลักๆดึงๆอย่างนี้ครับ มันก็เลยเรียกว่ากระแสสลับนะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ มันก็จะมีพวก เวลาเอาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ มันต้องแปลงเป็นกระแสตรงก่อนนะครับ มันก็จะมีพวกไดโอดนะครับไว้แปลงกระแสไฟอะไรพวกนี้ครับ ให้เป็นกระแสตรงครับ ครับผมก็ไว้เจอกันเรื่องถัดไปในคลิปถัดไปนะครับ